มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หลวงตาบุญชื่นเตรียมเดินธุดงค์ สงขลา นครพนม 3,415 กิโลเมตร ร่วมบุญสร้างโรงพยาบาล เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักอย่างดีนะคะสำหรับหลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์เท้าเปล่า และตลอดระยะเวลาการเดินทางไม่รับปัจจัยใดๆค่ะ รับเพียงน้ำเปล่าเท่านั้น ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 18 ตุลาคม 2565 ที่วัดมหัตตมังคลาราม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา หลวงตาบุญชื่น ปัญญา วุฒโธ อายุ 73 ปี พระธุดงค์สายป่า แห่งที่พักสงฆ์หลวงตาบุญชื่น ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นที่เคารพของพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะ เดินทางมาจำวัดที่วัดมหัตตมังคลาราม เพื่อเตรียมเดินจาริกธุดงค์แสวงบุญเท้าเปล่า วันที่ 19 ตุลาคมนี้จากอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ไปยังจังหวัดนครพนมบ้านเกิด ระยะทาง 3,415 กิโลเมตรค่ะ โดยทุกปีหลังออกพรรษานะคะ หลวงตาบุญชื่นจะออกเดินธุดงค์เท้าเปล่า เพื่อต้องการให้พุทธศาสนิกชนรู้จักการให้ทาน เมื่อปลายปีที่แล้วเดินธุดงค์เท้าเปล่าจากจังหวัดภูเก็ตไปยังจังหวัดนครพนม ระยะทาง 1,500 กิโลเมตร ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากหลวงตาบุญชื่น เดินทางมาถึงวัดมหัตตมังคลาราม ที่อำเภอหาดใหญ่ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และบรรดาญาติโยมนะคะ ต่างเข้ามากราบสักการะด้วยความเลื่อมใสศรัทธา เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ หลวงตาบุญชื่นกล่าวสั้นๆนะคะ ว่าจะเริ่มออกเดินธุดงค์ในวันพรุ่งนี้ตามเส้นทางที่กำหนด พุทธศาสนิกชนสามารถมากราบไหว้ถวายของได้ แม้ว่าช่วงนี้ฝนจะตกแต่ก็ไม่กลัว ฝนยิ่งตกยิ่งชอบ สำหรับภารกิจของหลวงตาบุญชื่นในวันพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่เวลา 3:30 น.สวดมนต์ทำวัดเช้าเวลา 5 นาฬิกาออกบิณฑบาตภายในวัดมหัตตมังคลาราม เริ่มเดินจาริกธุดงค์เท้าเปล่าแสวงบุญ ออกเดินทาง จากนั้นเวลาประมาณ 7:30 น.จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเพชรเกษมผ่านตัวเมืองหาดใหญ่ไปยังสามแยกคอหงส์นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนกาญจนาวนิชเส้นทางหาดใหญ่สงขลาสายเก่า ไปขึ้นสะพานลอยผ่าน5แยกน้ำกระจายอำเภอเมืองสงขลา ลงเส้นทางมุ่งหน้าสู่สะพานตินสุรานนท์แล้วก็พักบิณฑบาตที่วัดพระนอนแหลมพ้อตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลานายโกศลหนึ่งในลูกศิษย์ที่ร่วมติดตามเปิดเผยว่าการเดินธุดงค์ครั้งนี้ใช้เวลา 5 เดือน ผ่าน 24 จังหวัด เส้นทางคร่าวๆก็คืออำเภอหาดใหญ่สงขลา เลาะตะเข็บชายแดน จังหวัดกาญจนบุรี อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่าน มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครพนม แผ่นดินเกิด การเดินจาริกธุดงค์ในปีนี้ทางโรงพยาบาลและหน่วยราชการต่างๆ จังหวัดนครพนม ขอบารมีจากท่านในการสร้างโรงพยาบาลและก็สถานที่ราชการในจังหวัดนครพนม ในพื้นที่ 99 ตำบล 12 อำเภอเป็นเงิน 1,300 กว่าล้านบาทนะคะ สามารถร่วมทำบุญบริจาคที่บัญชีธนาคารออมสินสาขาโพนสวรรค์ เลขที่บัญชี 020-3984-57356 และต้องบริจาคผ่านบัญชีธนาคารเท่านั้น นายโกศลกล่าวค่ะ ตลอดเส้นทางหลวงตาบุญชื่นจะไม่รับปัจจัยนะคะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ